ซาซา โอ้ยน่าสงสารซาซาจริงๆเลย โดนนักก้มแกล้งเหรอคะ โอ้ยเหรอคะน้าส้มแกล้งหนูเหรอ เออปะแป้งขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปลอยเอาคืนนี่
โอ้ยดูสิเนี่ยโอ้น่าสงสาร โถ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 คนนี้เอาเดินมาเลยลูกหนูทำได้หนูทำได้เออเห็นไหมเย้ หนูเก่ง
เดี๋ยวเราไปลอยเอาคืน
เย้ เย้เย้เย้เอ้ยหนูทำได้หนูเดินได้จริงด้วยโอ้ โอ้นั่นคว้านั่นคว้านี่ละโอ้ นันโนน้าหมุยหมุยว่ายังไงมั่งลูก
ตกใจ
<laughs> โธ่น่าสงสาร ทำอะไรโอ้โอ้ โอ้ น่าสงสารหนูหนู
ไปล้างไป
เอ้ยสงสารหนูหนูเอ้ยพ่อไก่จะไปล้างแล้วเหรอ ดูหนูหนูทำอะไร หนูหนูทำอะไร อันนี้ออกก่อน เย้เย้ <laughs> มานี่ มานี่ โอ้ โอ้ เอ๊